เนื้อมันยังไม่ตายนะมันยังดิ้นอยู่นะดิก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 จุดตรงนั้นน่ะ มันยังเฝ้าวิญญาณของมันอยู่นะ พ่อเรียก ให้เดินลงไปในน้ำแล้วจะได้เจอพ่อ
อือฮึ ครับ
จริงไหม
ครับ
นั่นไม่ใช่พ่อมึง
อืม
นั่นไม่ใช่พ่อมึงเด็ดขาด
ครับ
มึงคิดดูนะพ่อมึงเขาจะไม่ฆ่ามึงอย่างนั้นหรอก
จะรู้เหรอว่าพี่ใหญ่อะนึกถึงเทพอะไรจักรี
จะตอบได้เลยไหมว่าเป็นเทพอะไร
ใช่ครับมีสลับกันระหว่าง พระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระพิฆเนศอีกอย่างหนึ่งเห็นมาก็คือ พญานาคราช พอพูดเข้าไปชยาสนากตามันท่องได้หัวเราะด้วยบอกมึงทำได้กูก็ทำได้
ครับ แล้วมึงมาอยู่ล่างเขาทำไมล่ะ